อาชีพใหม่เหรอนักเจาะระบบ
เก่งนักเหรอเราอ่ะ
ตลกนักเหรอ เดี๋ยวจะตลกไม่ออก บอกมาใครจ้างแก ทำมากี่ที่แล้ว
มีกี่คน ได้เงินมาเท่าไหร่
คุณเจ้าหน้าที่ถามผมผิดแล้วล่ะ คุณเจ้าหน้าที่น่าจะถามผม ว่าผมทำอะไรได้บ้าง
พ่อครับเรากลับบ้านได้หรือยังครับ
แป๊บนะลูก
พ่อทำบริษัทเกี่ยวกับน้ำมันใช่ไหมครับ
ใช่ลูก ถามทำไมเหรอลูก
ถ้าพ่อไม่กลับบ้านตอนนี้ ผมจะทำให้ปั๊มน้ำมันทั่วประเทศ ไม่มีน้ำมันขายนะครับ
แล้วลูกจะทำไง
ผมก็จะ access เข้าระบบ Database ซึ่งรหัส password ในตอนนี้คือ เจ คิว วาย หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม Alpha Alpha ซึ่งรหัสจะเปลี่ยนไปทุกๆสามชั่วโมงโดยจะเปลี่ยนสามตัวแรกและหลังจากนั้นอีกสามชั่วโมงจะเปลี่ยนสามตัวหลังสลับกันไป pattern ในการเปลี่ยนรหัส password ผมก็ได้มาเรียบร้อยแล้วผมว่าคุณพ่อ อุ๊ย ไม่ใช่สิ คุณวุฒิชัยโลหะการดี ควรรีบจ่ายเงินให้ผมหนึ่งร้อยห้าสิบล้านหรือไม่ก็รอดูความโกลาหลที่จะเกิดขึ้นทั่วประเทศได้เลยนะครับ
การเปิดตัว teaser โฆษณาใหม่ของเราอะครับ เราทำการเปิดตัวให้เห็น product ของเราแค่นิดเดียวนะครับ ส่วนในส่วนของฟังก์ชัน แล้วก็สเปคเนี่ย เราจะเก็บเป็นความลับของบริษัทครับ
เครื่องยนต์ วี แปด Turbo สิบหก วาล์ว เอ บี เอส ทั้ง สี่ ล้อ Airbag สิบหก จุด ทั้งคันใช้ระบบ Voice Command และมีเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่มีที่นี่ที่เดียว ระบบ Auto Drive คนขับอัจฉริยะ
คุณเป็นใคร คุณรู้ได้ยังไง
เราอาจจะเป็นคนที่คู่แข่งคุณจ้างมาก็ได้ ข้อมูลพวกนี้ เอาไปขายให้คู่แข่งบริษัทรถเจ้าอื่นดีไหม เอ๊ ไม่เอาดีกว่า ขายลง dark web ดีกว่า แป๊บเดียว ไวรัลเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะอัวไม่ค่อยดีหรือเลยเนี่ย นี่หรือปิดวิทยุก่อนสิ
อ๋อครับผม
ฮะมีเงินโอนออกไปตั้งยี่สิบล้านเหรอ มันโอนออกไปได้ไงอ่ะ เอส แอล Supply เลยอัวไม่รู้จัก
อ๋อ อ่า บริษัท เอส แอล Supply and Service ใช่ไหมครับ เอ่อท่านโอนไปเองนะครับ
หรือหรือหรือพูดอะไรของลืออ่ะ อัวบอกอัวไม่ได้โอนไง
ท่านโอนแน่นอนครับ ยี่สิบ ล้าน ให้กับบริษัท เอส แอล Supply and Service ซึ่งเป็นบริษัทเสมือนที่ผมสร้างขึ้นมาเอง
ลืออย่ามาซีซัวนะ อย่างลือทำได้เหรอฮะ
ทำได้สิครับ ผมก็แค่ส่ง spear phishing ไปให้ท่านเมื่อสองสัปดาห์ก่อน ผมโยนเหยื่อ ส่วนท่านก็ ติดเบ็ด ผมก็แค่ปลอมตัวเป็นท่าน ทำธุรกรรมแทรกเข้าไป อีก transaction หนึ่งก็เท่านั้นเอง
เดี๋ยวอ้วนจะแจ้งความ ฮัลโหล ฮัลโหล
ท่านนี่ดื้อจังนะครับ
นี่ลือมาทำอะไรโทรศัพท์อ้วนเนี่ย
งั้นผมเอาข้อมูลส่วนตัวของท่าน ไปปล่อยในตลาดมืดดีกว่า
เฮ้ย ไอ้ขี้โม้
แกเล่าเหมือนแกเป็นอัจฉริยะเลย
คุณคิดว่าไงล่ะ ผมแค่ให้บทเรียนคุณ เพราะคุณไม่เคยริเริ่มเรียนรู้ ที่จะป้องกันอย่างจริงจัง คุณรู้ว่าความเสี่ยงมันอยู่รอบตัวคุณ คุณก็เพิกเฉยกับมัน คุณอาจจะเชื่อมั่นในระบบของคุณ แต่คุณก็ไม่มีเวลาดูมันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหม เมื่อไหร่ที่คุณเผลอ <laughs> เราจะเจาะเข้าไปทันที
จับลุงมาทำไม
ท่านครับ แล้วเกิดปัญหาใหญ่แล้วครับ
จับลุงมาทำไมปล่อยลุงเถอะ
เดี๋ยวผมก็ปล่อยครับ แต่ต้องรอให้เจ้าหน้าที่เอาเงินมาไถ่ข้อมูลลุงก่อนเนาะ คุณลุงรู้ไหมครับ ประเทศไทยมีบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบแปด ราย และธุรกิจ เอส เอ็ม อี สามล้านราย คุณลุงคิดว่า ผมควรจะไปเล่นสนุกต่อกับใครดี
G-Able.